ไอ้ซอกหินใหญ่
Watch out!
เนินเนินหน้าเดินหน้า
ใช่ใช่ใช่
Complaciendo a todos los bailadores con esta rola que dice:
ตกใจหมดเห็นหัวพอดี เอาแล้วจังหวะนี้
Un, dos, tres, cuatro.
มา ใช่เจ็บแล้ว
Oye, compadre.
ตาย
ปิดตัวนั้นให้ได้ปิดตัวนั้นให้ได้
โคบอยู่โคบอยู่
เอาปืนยิงพี่ไปได้ปะเอาปืนยิงพี่ไปได้ปะผลักพี่ไป
Thank you.
ผลักพี่ไป เออ เอา ไอ้เชี่ย โคตรโกงเลยเว้ยไอ้ skill นี้